แต่ในสิ่งที่น่าประทับใจก็มีสิ่งที่น่าเศร้าปนอยู่ นากาฮาระเป็นคนในชนชั้นชาวนา มีหน้าที่ทำเกษตรกรรม เป็นกระดูกสันหลังของปราสาท แต่ฐานะที่บ้านของเขากลับแทบไม่พอกิน อดมื้อกินมื้อ เหมือนคนอื่นๆที่อาศัยอยู่รอบๆปราสาทเช่นกัน บ้านเมืองยุคนี้ ทั่วทั้งจักรวรรดิเป็นเหมือนกันหมด พวกกลุ่มผู้ปกครองอิทธิพลใหญ่ พวกซามูไรกระหายอำนาจ ขูดรีดภาษีพวกเราอย่างหนัก เอาไปสร้างกองทัพแย่งชิงอำนาจกัน แล้วดูพวกเราสิ พวกเราจะอดตายอยู่ล้อมร่อ ลูกชายข้านะนะ ได้ไปช่วยพวกตระกูลมินาโมโตะปราบตระกูลไทระจนราบคาบพนาศูนย์ นี่ถ้าไม่ได้ลูกชายข้านะนะ